สำหรับในส่วนของศูนย์ปฏิบัติการอำเภอชัยบุรีนะครับซึ่งเรามีข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับตามข้อมูลของ ที พี แมป เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดราย ส่วนหนึ่งก็ให้ในส่วนของหมู่บ้านนะครับได้ได้ลงไปสำรวจครัวเรือนเปราะบางเพิ่มเติมก็อยู่ระหว่างดำเนินการสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการดำเนินการแบบชี้เป้าก็ลงมาดำเนินการในส่วนของบ้านตาแย้มนะครับน้อยจัสีในส่วนของครัวเรือนที่เปราะบางอยู่หลายมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นมิติของที่อยู่อาศัยนะครับมิติของสุขภาพนะครับวันนี้ก็นะครับได้นำส่วนราชการนะครับพี่น้องประชาชนจิตอาสานะครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในในพื้นที่เนี่ยดำเนินการปรับปรุงนะครับที่อยู่อาศัยให้กับครัวเรือนเปราะบางเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะครับวันนี้ก็ได้มีกิจกรรมในเรื่องของการปลูกผักนะครับสร้างความมั่นคงทางอาหาร
จากการที่ปลัดอาวุโสนะครับตัวแทนของนายอำเภออำเภอชัยบุรีนะครับได้มอบหมายให้กับผมนะครับผู้ใหญ่บ้านได้ดำเนินการต่อนะครับในเรื่องกลุ่มเปราะบางนะครับทางผมแล้วก็กรรมการหมู่บ้านก็ได้คาดกลุ่มเปราะบางที่สุดของบ้านสะพานเซยก็ได้ดำเนินการต่อนะครับในการซ่อมแซมบ้านดูแลแล้วก็ได้ปลูกผักสวนครัวไว้ ข้างบ้านสมัยก่อนก็สึกหรอพังนะครับหลังคากระเบื้องก็แตกหลังคารั่วนะครับภายในบ้านก็คอยแสงสว่างอะไรก็ไม่พอเครื่องใช้ก็ไม่ค่อยมีแล้วก็จากการที่เนี่ยก็ได้ ดำเนินการกันมาตลอดนะครับได้ช่วยเหลือกันหลายหน่วยงานนะครับก็เข้ามา
ดูเฉพาะมิติของสุขภาพก็จะมุ่งเน้นไปที่งานสาธารณสุขก็จะพบว่าภรรยานะครับแปดสิบสามปี สามีเก้าสิบซึ่งมีโรคประจำตัวทั้งคู่นะครับแล้วก็การเดินเหินก็ไม่สะดวกหูตึงโรคเบาหวานตาฝ้าฟางแล้วก็กระบวนการคิดอะไรเนี่ยเขา ดับไปแล้วฉะนั้นเขาจำเป็นต้องมีการเรียนรู้มีพี่เลี้ยงนะครอบครัวพี่เลี้ยงมาดูเนี่ยแล้วก็น่าจะมีการพัฒนาในส่วนสำคัญนะครับในบ้านของคนคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเนี่ยมักจะมีปัญหาซ่อนเร้นอยู่เยอะพอถามชาวบ้านนะครับหรือว่าถามเจ้าตัวเขาจะบอกเขาไม่มีอะไรเขาอาจจะขาดแค่รายได้เขาก็บอกแค่รายได้แต่จริงๆแล้วมีปัจจัยปัญหาซ่อนเร้นอยู่เยอะ ในส่วนของมิติอีกเรื่องหนึ่งก็คือความปลอดภัยภายในก็จะพบเรื่องไฟฟ้าคุณยายคุณตาเนี่ยต้องเสียบปลั๊กเองโอกาสที่เกิดไฟช็อตแล้วก็ทำกับข้าวเตาแก๊สไม่ได้ซึ่งโอกาสที่จะเกิดไฟเกิดภัยพิบัติเนี่ยสูงมากนะครับซึ่งตรงนี้เป็นมิติที่เป็นยกตัวอย่างนะครับว่าเพียงแค่นี้เราก็รู้ว่าบ้านหนึ่งครัวนะครับมีปัญหาเยอะทุกกลุ่มผมเชื่อว่าเราช่วยได้แต่ก็สำคัญเรื่องของข้อมูลการสืบข้อมูลให้ชัดในแต่ละผู้รับผิดชอบแต่ละหน่วยเสนอต่อผู้บริหารให้ให้รับทราบตรงนี้เพื่อชุมชนจะได้ร่วมดูแลกัน
คือในส่วนของอบตก็โดยโครงสร้างพื้นฐานก็เราก็เข้ามาดูแลตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินผู้สูงอายุนะครับแล้วก็สวัสดิการอื่นๆที่ก็ทางผู้สูงอายุจะได้รับคือทางอบตก็พยายามที่เข้าไปดูแลได้ก็ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง
ขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนที่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะดำเนินการนะครับเพื่อที่จะให้ในส่วนของครัวเรือนของตาเย้มน้อยใจสีนะครับได้ใช้ชีวิตนะครับอย่างอย่างปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ในส่วนของต่อไปก็จะมอบหมายให้ทีมพี่เลี้ยงเนี่ยนะครับที่รับผิดชอบนะครับมอบหมายให้ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้เข้ามาดูแลมีสิ่งไหนนะครับที่ที่ในเรื่องของการดำเนินการเพิ่มเติมเนี่ยยังขาดเหลืออยู่ก็ก็อาจจะได้ลงมาดำเนินการช่วยเหลือนะครับเพื่อที่จะให้ตายายนะครับได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ